เดินการเดินทางของสุรินทร์เพื่อไปหามณฑล อีสานแรกของโคราชก็มีเพียงทางรถไฟเท่านั้นนะคะนอกนั้นก็เป็นเกวียนแล้วก็ผ่านไปทางเรือก็คือที่ท่าตูม
เอา
อำเภอท่าตูมแล้วก็มีเรือนะคะ เรือไปตามแม่น้ำมูลค่ะนะคะแล้วก็ไปขึ้นพิมายค่ะเราจะถึงโคราชค่ะฉะนั้นเราจะไปสองทางก็คือไปที่ท่าตูมกับทางรถไฟค่ะค่ะคนที่ไม่สามารถเดินทางจากท่าตูมมาคนที่อยู่ในเขตรัตนะท่าตูมชุมพลอะไรต่างๆก็ใช้ทางเรือค่ะค่ะ
ลุงคือทำเรือ
ค่ะค่ะค่ะทางเรือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปตรง
ค่ะ
ไปจ้ะไปตรงสวนรักจะชะลอแล้วให้เล่า
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปอนุสาวรีย์
ค่ะค่ะ จะไป
อนุสาวรีย์ค่ะ
ค่ะ
เตรียมจอดรถไว้นี่ก่อนใช่ไหม
โตขึ้นโอ้ถึงโล
ค่ะ เอ่อจุดที่เราจะไปทางอนุสาวรีย์เดี๋ยวเราจะไปอย่างนี้เด้อ เข้าไปตรงสี่แยกตรงอ่า เอ๊ะเดี๋ยวนะขออนุญาตแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวจอดไปก่อน
อ่ะไปทางนี้ก่อนขออนุญาต
ไปไหนไปทางวัดชุมพลใช่ไหมไปทางสวนรักใช่ไหม
เอาไปทางสวนรักไปทางสวนรักค่ะ
เดี๋ยวเห็นข้างหน้าไหมคะ
ค่ะ
ที่มันมีธงชาติธงเรานะคะด้านหลังจะเป็นสามง่ามนะคะเห็นไหมคะ
อ๋อค่ะค่ะ
ใส่กรอบไว้ค่ะเป็นสามง่ามโบราณนะคะ
อ๋ออ๋ออ๋อ อืม ติดกับผนัง
ใช่ค่ะติดกับผนัง
อ่า
เป็นความเป็นมายังไงคะ
หมายความว่ายังไงอ่ะ
<laughs> อันนี้เพิ่งเพิ่งตอนสร้างตึกท่านอัยการก็เอามาติดไว้
เออยังไงใบนั้นเขาเขียนเออเออ
เพื่อเป็นทางส่งพลังค่ะมันเป็นทางเหมือนกับ
อ๋อ
สะท้อนพลังออกไปอ่ะ
อ๋อ
แต่เป็นสามง่ามที่ชุมชนวัดมูลนะคะ พวกป้าๆเคยเห็นตั้งแต่สมัยเด็กอะค่ะแบบว่าเอามาจากตรงสระอากรค่ะเมื่อก่อนจะเป็นสระน้ำโบราณค่ะเป็นเหมือนบาลายเล็กๆอะค่ะ
อ๋อ
คือการที่สำนักงานบังคับไอ้ไอ้เนี่ยนะคะไอ้อัยการเนี่ยนะคะสร้างเนี่ยคือสูงกว่าวัดอยู่แล้วนะคะค่ะก็คือว่ามันก็เป็น อันตรายสำหรับอาคารนี้เพราะไม่เป็นอันตรายที่วัดนะอย่างกรณีที่บ้านใครที่เราเชื่อว่ามีครุฑอยู่หน้าบ้านน่ะนะคะถือได้พระบรมราชานุญาตเนี่ยมากก็อีกเอ่อก็จะมีอาคารที่สำคัญเลยก็คือ อาคารใดอาคารหนึ่งจะเสียหายนะคะหรือจะมีเหตุร้ายกับ คนตรงข้าม เหตุร้ายกับคนตรงข้ามดังนั้นเนี่ยอย่างที่เห็นว่า <coughs> กรณีที่พระบรมราชานุญาตก็คือหัวลำโพงที่มีพญาครุฑขนาดใหญ่นะคะชนกันกับพระบรมราชานุญาตของ ธนาคารกรุงเทพที่อยู่สาขาหัวลำโพงธนาคารกรุงเทพเนี่ยไฟไหม้หลายครั้ง
ทั้งที่ธนาคารกรุงเทพก็มี
ใช่ฮะใช่ฮะนะคะอย่างกรณีตัวอย่างของอ่า เอ่อถ้ากรุงไทยเนี่ยก็จะมีนะคะรูปเอ่อพญานกปักวายุทัศน์เนี่ยนะคะถ้าถ้าเคล็ดอยู่ใกล้กับธนาคารกรุงเทพเนี่ยต้องมีสอนแอบซ่อนไว้อยู่ เอ่อนะคะก็คือไม่งั้นเนี่ยเอาเอาพญาครุฑไม่อยู่อ่าเอาพญาครุฑไม่อยู่อย่างยกตัวอย่างที่บ้านคุณคุณลุงนะคะซึ่งได้เอ่อพญาครุฑมาจากในหลวงเพราะว่าสายในวังตรงข้ามบ้านเนี่ยลูกก็จะฆ่าตัวตาย เอ่อมีปัญหาที่บ้านตรงตรงข้ามบ้านจนต้องเอาพญาครุฑลงค่ะจ้างคนไปแอบเอาลงค่ะค่ะค่ะอันนี้ก็เป็นความเชื่อนะคะค่ะนี่คือตลาดวันเสาร์ค่ะ
ให้เป็นเด็กดีนะจ๊ะ สวัสดีมาเชิญได้ยังลูกมามาเอาแล้ว
สำหรับที่มาที่ไปของตลาดเขียวจังหวัดสุรินทร์เนื่องจากว่าตลาดเขียวเนี่ยเดิมจังหวัดสุรินทร์เนี่ยเป็นพื้นที่ที่อ่าได้นะคะ ขยับนะคะในเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์ขึ้นมาก่อนนะคะ ซึ่งผู้นำทางเกษตรอินทรีย์นะคะก็ มาจากสายของ เอ็น จี โอ รวมทั้งสายของหลวงพ่อนานนะคะ สายหลวงพ่อนานเนี่ยก็เลยได้ทำเรื่องเกษตรอินทรีย์แล้วก็มีเครือข่ายกลุ่มเกษตรกรเกษตรอินทรีย์เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ได้ขอพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์นะคะเพื่อจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของเกษตรอินทรีย์ขึ้นมานะคะโดยเริ่มต้นก็ใช้คำว่าตลาดเขียวนะคะเมื่อตลาดเขียวได้รับความนิยมขึ้นมานะคะก็มีตลาดขาวตลาดเหลืองเข้ามาด้วยนะคะทำให้สินค้าจับจ่ายสนุกสนานในวันเสาร์นะคะแล้วก็ขยายต่อไปในตลาดเขียววันอาทิตย์ที่กรีนมอลของมหาลัยราชมงคลนะคะก็เป็นสูตรเดียวกันซึ่งตอนนี้ในจังหวัดสุรินทร์เนี่ยเราก็มีวันเสาร์เนี่ยสองที่ด้วยกันนะคะก็คือตลาดเขียวของ อ่าอำเภอเมืองนะคะตลาดเขียวสวนใหม่ส่วนวันอาทิตย์ก็เป็นตลาดเขียวของราชมงคลนะคะซึ่ง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือพืชพันธุ์ที่เป็นเกษตรอินทรีย์นะคะผลิตภัณฑ์จากอินทรีย์นะคะแล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆที่มาผสมค่ะ อ่าส่วนรักอธิบายต่อซึ่งพี่ไม่รู้
ก็ พอดีบริเวณตรงนี้นะคะ เป็นบริเวณของคูเมืองชั้นในนะคะ ที่เรากำลังจะวิ่งรถรอบนะคะเราวันนี้เราจะมาเที่ยวคูเมืองชั้นในนะคะ จะมีการกั้นด้วย
ค่ะ
คูน้ำล้อมรอบคูเมือง
ค่ะ
ครั้งแรกนะคะ จะเป็นคูน้ำล้อมรอบแบบว่าเป็นรูปวงรีนะคะ
ค่ะ
ครั้งแรกเลยนะคะที่สร้างเมืองสุรินทร์นะคะ ยังไม่เป็นทรงสี่เหลี่ยม ค่ะ
อ๋อค่ะ
ขอให้เรากลับย้อนไปนิดนึงนะคะ เมื่อกี้เราดูที่ต้นโพต้นนั้นนะคะ ขอให้จำไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะเฉลยว่าจุดสำคัญของจังหวัดสุรินทร์เนี่ยมันมีจุดไหนบ้างนะคะว่าเป็นจุดสำคัญของเมืองสุรินทร์ในสมัยก่อน ดังนั้นเนี่ยที่เป็นส่วนหนึ่งก็เป็นคูคูเมืองชั้นใน
คูเมืองชั้นในเชื่อม
นั้นจังหวัดสุรินทร์เนี่ยการสร้างคูเมืองชั้นในไม่ได้ปรากฏชัดเจนนะคะว่าอยู่ในช่วงอยุธยา หรืออยู่ในช่วงรัตนโกสินทร์แต่มันมีก่อนหน้านั้นก็คือมันเป็นช่วงตั้งแต่สมัย ที่เข้ามาในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์นั่นหมายความว่าสุรินทร์ไม่ได้กำหนดนะคะระยะเวลาของเมืองอยู่ที่ในสมัยช่วงอยุธยาหรือรัตนโกสินทร์นะคะแต่น่าจะย้อนกลับไปอีกหลายเพราะว่าการพบคูเมืองเนี่ยในพื้นที่ของประเทศไทยเนี่ยเราพบได้ตั้งแต่สมัยยุคทราวา ทวารวดีนะคะก็จะมีคูเมืองแบบรูปไข่นะคะในยุคของสมัยอารยะที่มีขอมเนี่ยนะคะเรืองอำนาจอยู่ก็จะมีคูเมืองชั้นในชั้นนอกรวมถึงเราเข้ามาส่วนของสุโขทัยแล้วก็อยุธยาดังนั้นเนี่ยการที่สร้างคูเมืองก็ย่อมมี community หรือว่ามีชุมชนอยู่ก็หมายความว่าในส่วนของจังหวัดสุรินทร์น่าจะมีชุมชนเก่าแก่โบราณอยู่ณบริเวณแถบนี้นะคะซึ่งสร้างคูเมืองอยู่แต่ว่าขยายคูเมืองกว้างขึ้นเป็นคูเมืองเพื่อป้องกันนะคะแล้วก็หนึ่งเรื่องของอุทกภัยเรื่องของน้ำที่จะเอ่อ เขาเรียกว่าส่งภายในเมืองแล้วก็เป็นการป้องกันศัตรูก็จ้างคุณคูเมืองชั้นในและคูเมืองชั้นนอกเป็นการแบ่งเขตขั้นนะคะในการปกครองนะคะศูนย์กลางและก็ศูนย์กลางด้านนอกอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะดังนั้นเนี่ยจึงเป็นโอกาสดีว่าทำไมเราถึงเข้ามาดูบริเวณนี้ไม่ใช่เพียงเป็นการกักเก็บในเรื่องของชลประทานแต่นี่คือกำแพงเมืองชั้นในนะคะของจังหวัดสุรินทร์นะคะถ้าเดินทางตรงไปสี่เหลี่ยมตัดไปก็ไปถึงวัดหนองบัวนะคะแล้วก็ตัดออกมาก็คือทาง
บัว ทางเพชรเกษม
สนิทเพชรเกษมถนน ห้างเพชรเกษมนะคะ
ไปตรงน้ำพุ
แล้วก็ไปน้ำพุไปจนถึงต้นโพค่ะทางนั้นก็จะเลี้ยวมาแล้วก็จะมาบรรจบกันทางด้านนี้อีกทีหนึ่งค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะไปต่อนะคะ
ลุงธนเกียรติค่ะ ค่ะ
ที่
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูตรงนี้ไว้ด้วยนะคะที่ด้านนี้ค่ะ
ค่ะ
อ่า ตรงนี้ก็คือเขตอ่าสำนัก พุทธนะคะอ่าสำนักการศึกษาของสุรินทร์นะคะ
ศึกษาธิการค่ะ
ค่ะตรงนี้ก็คือเป็นอดีตที่ตั้งของวัดชุมพลนะคะเดี๋ยวเราจะไปวัดชุมพลด้วยนะคะ
อืมค่ะค่ะค่ะ
อ๋อวัดชุมพลเคยตั้งตรงนี้
ค่ะ
ค่ะเคยตั้งอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ที่ย้ายเพราะว่าน้ำท่วมค่ะก็เลยต้องย้ายออกไป แล้วก็อดีตนะคะบริเวณนี้ชาวบ้านนะคะจะใช้น้ำเป็นน้ำน้ำใช้ซักผ้าใช้ทุกอย่างค่ะอาบน้ำค่ะบริเวณนี้นะคะ
ด้านนอกค่ะจากนี้ก็จะเป็นวัดจำปาเป็นวัดที่สำคัญก็จะเป็นด้านชั้นนอกไปค่ะ
เพราะว่าวัดเยอะ
สมัยก่อนสุรินทร์จะมีตลาดก็ตลาดตลาดน้อยตลาดใหญ่ก็อยู่ในตัวในเมืองชั้นในตลาดน้อยก็อยู่เมืองชั้นนอกค่ะค่ะ
ตลาดน้อยตลาดเรื่องโล
ค่ะ ปัจจุบันก็เป็นตลาดน้อยลื่นลมแต่ว่ามันเป็นคนละที่กันค่ะ
มันเด็ก
ด้านนอกทางด้านนี้จะเป็นที่ชุ่มน้ำอ่าเป็นที่ชุ่มน้ำกว่าค่ะ
เด็กปลอมน่าจะเด็กปลอม ดูจากอะไรฮะ ดูจากหน้า มันเด็กนะคะ
ช่วยกันอธิบายเด้ออันนี้
ค่ะ ไปโชว์ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ค่ะคูเมืองก็จะตัดไปตรงนี้เลยค่ะไปเชื่อมกับวัดพรหมนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปวัดจุมพลต่อหรือว่าไปตรง
อันนี้คือตรงนี้ค่ะจอด ตรงนี้นะคะ
อ๋อจุดโทน
ที่อื่นอธิบายก็ได้
เอาแล้วก๋วยเตี๋ยวตรวจตูดชามอยู่ตรงไหนอะ
สถานีรถไฟค่ะ
อ๋อ
อธิบาย
ไม่มีไม่มีข้อมูลอยู่ในหัวด้วยบอกไว้ก่อน
ไม่เป็นไรค่ะเอาเอาที่เท่าที่มีค่ะ
อ่าโอเคเดี๋ยวเราก็ จริงๆถ้ารถจะไปจอดเนี่ยเราอยากรบกวนว่าอาจจะต้องจอดตรงกลางตรงนี้นิดหนึ่งอาจขยับไปนิดหนึ่งค่ะค่ะค่ะ
กลาง
เพราะว่า
ระวังรถ
ในความเป็นคนไทยแล้วเนี่ยนะคะเราไปที่ไหนก็คือถ้ามีอนุสาวรีย์หรือบุคคลสำคัญนะคะเราก็จะเสียไม่ได้ในการที่จะกราบไหว้สักการะนะคะก็ขออนุญาตที่จะไปใกล้นิดหนึ่งด้วยความอันตรายของตรงนี้ค่ะค่ะ ฉะนั้นรถจะจอดอยู่ค่ะประมาณนี้โอเคค่ะระวังรถนิดหนึ่งนะคะ อ่าพระยาอนุสาวรีย์นะคะเอ่อจางวางเนี่ยนะคะเป็นชื่อนะคะเอ่อถูก ตั้งขึ้นนะคะขึ้นมานะคะจากการที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ย นะคะเอ่อได้นะคะตั้งนะคะ เมืองจังประไทยสมันขึ้นมานะคะเป็นเมืองที่ ขึ้นตรงกับมณฑลโคราชนะคะหรือว่าของในส่วนของอยุธยาแล้วก็ธนบุรีรัตนโกสินทร์ในเวลาถัดมาค่ะฉะนั้น พ่อเมืองหรือว่าหัวหน้านะคะหมู่บ้านนะคะที่ได้รับการแต่งตั้งเนื่องจากได้
ฟ้องคดี
เกี่ยวกับเรื่องของการทำความดีนะคะโพนช้างนะคะซึ่งเป็นช้างแจกศึกเนี่ย มาจากนะคะตัวอยุธยานะคะก็คือตัวเมืองศูนย์กลางแล้วก็ได้ขึ้นตรงสวามิภักดิ์แล้วก็ปกครองบ้านเมืองแล้วก็ตั้งขึ้นเป็นเชียงปุมนะคะแล้วก็ตั้งขึ้นเป็นพระยา ภักดีศรีจางวางนะคะในชื่อต่อมาก็คือจังหวัดสุรินทร์ก็เลยจำลองแต่ว่าภาพจริงของท่านก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นรูปนี้หรือเปล่าแต่ก็คือนะคะแต่แต่ไม่น่าจะใช่ค่ะแต่ว่าก็คือเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญค่ะเรียนเชิญนะคะถ้าเกิดว่าขอพรสุรินทร์นะคะ ในการที่จะไปทำงานลูกหลานนะคะก็มากราบไหว้บูชา สอบติดนะคะราชการนะคะก็ถวายทั้งไข่ทั้งอะไรแล้วแต่นะคะหายป่วยหายไข้นะคะก็ขอเนี่ยนะคะโดยเฉพาะเนี่ยไข่นะคะก็จะเป็นเรื่องสำคัญที่
ส่วนใหญ่จะบนไข่
บูรณาการนะคะในการแบบว่าขอแล้วขอขอได้แล้วก็ถวายเก้าร้อยเก้าสิบเก้าฟองเก้าสิบเก้าฟองหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าฟองลงที่เก้าอะค่ะก็ขอเรียนเชิญนะคะค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็อีกนิดนึงนะคะพญาสุรินทร์นี้สร้างด้วยอ่า พ่อเสนอมูลศาสตร์นะคะ
ค่ะ
ที่ใช้เงินบริจาคของชาวบ้านในสุรินทร์นะคะคนละบาทสองบาทเพื่อสร้างอนุสาวรีย์ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
แล้วท่านก็เป็นคนขับรถ ขับรถเกตดินเกตอะไรเองด้วยค่ะท่านผู้ว่าราชการอดีตผู้ว่าราชการ
ค่ะค่ะ ท่านผู้ว่าราชการเสนอมูลศาสตร์นะคะ ก็จะเป็นอ่าผู้ว่าราชการนะคะคนสุรินทร์แท้ๆแล้วก็อยู่จนเกษียณอายุแล้วก็อยู่ได้นานที่สุด แล้วก็เป็นพ่อพ่อเมืองสำคัญหลักนะคะ
ค่ะ
ท่านมีความเด็ดขาดมากบางครั้งน่ะหลายคนก็อยากท่านน่ะสามารถใช้ศาลเตี้ยในการตัดสินอ่าพวกผู้กระทำผิดได้เลย โดยไม่ต้องรอลงอาญาจบที่ท่านเลยค่ะนะคะท่านเป็นคนเด็ดขาดมากนะคะเอ่อพ่อเอ่อเสนอมูลศาสตร์เนี่ยนะคะ คุณตาเสนอหรือคุณปู่เสนอที่เราเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวตรง
ถือว่า
ตรงนี้
นับตั้งแต่ที่เรามีอ่า
เดี๋ยวเราจะลงไปวัดชุมพลเลย
ผู้ว่าราชการจังหวัดมาเนี่ยมีท่านที่สุดที่เด็ดขาด แล้วก็สามารถรวมใจของคนสุรินทร์ได้ชัดเจนที่สุดนะคะ นั่นก็คือผู้ว่าเสนอนอกจากเอ่อเชียงปุมหรือว่าอนุสาวรีย์ที่ท่านเห็นอยู่นี่นะคะ ก็คือพระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง ดังนั้นเราไม่สามารถเอ่อเข้าไปได้เพราะหลายตระกูล โดยเฉพาะหนึ่งตระกูลจรัญญานนท์นะคะสองตระกูลพรหมโมปกรณ์นะคะ ก็จะเป็นตระกูลที่เอ่อรู้จักกันดีภายในจังหวัดสุรินทร์ส่วนตระกูลที่เป็นตระกูลใหม่นะคะ ที่เป็นนักการเมืองเช่น ตระกูลรุ่งธนเกียรตินะคะ หรือตระกูลมุ่งเจริญพรนะคะ ต้นตระกูลของมุ่งเจริญพรก็คือเปงนะคะเจแปะแปะเปงเปงเสงเปงง้วนเป็นอะไรต่างๆนะคะ ก็มุ่งเจริญพรซึ่งปัจจุบันก็เป็นอ่าผู้นำทางการเมืองที่สำคัญของจังหวัดสุรินทร์ค่ะ โอเคค่ะเรียนเชิญ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้เราจะไม่ไม่จอดนะคะเราจะ
ค่ะค่ะ
ดูแค่นี้เดี๋ยวเราจะไปวัดชุมพลไปลงที่วัดชุมพล
ค่ะโอเคค่ะค่ะ
นู่นแล้วคุณมองตายไปนู่นแล้ว
ยาย อ๋อเดี๋ยว
หิว
อ๋อเดี๋ยวรอ
เออโอเคได้ค่ะ
เออเดี๋ยวรอแป๊บนึง
อ่า
อันนี้เป็นตลาด
ตลาดนี้ตลาดตลาดนี้ก็เป็นตลาดวัดชุมพลนะคะ ก็คือเป็นตลาดนอกที่ปกติเนี่ยก่อนการค้าขายก็คนที่นำผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรทางสายทางเนี้ยก็จะมาไม่ต้องเข้าไปในในนี้ก็มาซื้อขายกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นตลาดเย็น ปัจจุบันนะคะก็มีเย็นเช้าค่ำนะคะอะไรอะไรที่สำคัญในตอนนี้นะคะ อ่าร้านของเจ๊เผือกนี่นะคะจะเป็นอาหารกลุ่มทอดทอดข้าวเหนียวทั้งข้าวเหนียวดำแล้วก็อะไรนะคะ แต่ที่สำคัญเนี่ยเขาจะมีกิมมิคหนึ่งก็คือว่าหมูส้มของเขานะคะ หมูส้มแล้วก็ทอดมันทอดมันโบราณ ทอดมันโบราณ ทอดมันโบราณก็คือโคราชก็มีสุรินทร์ก็มีก็คือเป็นทอดมันหมูค่ะนะคะ แล้วก็ใส่มะพร้าวเข้าไปนิดหนึ่งนะคะ ก็อาจจะลองชิมได้ที่นี่อ่าถ้าถ้ายังไงก็เราก็อาจจะมีชุดให้ให้แขกเราทานเนาะเออเป็นชุดเออเออร้านทอดร้านแรกอ่ะเราไปชี้ดูก็ได้ไปดูได้ได้ เพราะว่า gastronomy เป็นส่วนสำคัญในเรื่องของอาหารอ่าโอเคอ่า
จะไม่มี จะไม่เห็น หมูทอด อยากจะไปดูหมูทอดจริงๆอาหารพื้นเมืองมันไม่มีแล้วไอ้กลมๆทอดอะใส่มะพร้าว
หมดได้ยังเอ่ย ร้อนร้อนไหม อ่าอันนี้สำคัญมามาค่ะ เดี๋ยววันหลังจะมีนักท่องเที่ยวมา มาตรงนี้ก่อนนะคะ
เอาเอาไปถุงหนึ่งเนาะ
เอาสองถุงถุงละยี่สิบใช่ไหมโอเคค่ะ
จ้า
ไม่ต้องใส่ถุงอะค่ะตรงนี้ค่ะเดี๋ยววันหลังเราจะต้องทำภาชนะที่ให้น้องเที่ยวมาแบบเป็นพวกกระทงผ้าค่ะ
จ้า
นะครับ
เอาขนมเอาไปอ๋อของอ่ะแถมมานี่อัน
เออสอง ขอบคุณมาก โอเค อาหารเหล่านี้หาได้ทางภาคอีสานแต่ส่วนใหญ่นะคะก็จะมีข้าวเอ่อทอดมันอยู่ไหนหมดแล้วบอก อ๋อวันนี้ทอดมันหมดนะคะอ่าจุดเด่นๆก็จะมีหมูส้มกับทอดมันนะคะเป็นชุดอ่าเราก็จะเออหมูส้มนะคะ ค่ะ ค่ะ
อาหารพื้น
มันจะมีหมูส้มแบบที่เราใส่ข้าวเหนียวเนาะจะมีอยู่เจ๊เผือกอยู่ไหนนี่ ค่ะโอเค อ๋อทอดมันหมดค่ะใช่ค่ะแล้วก็ขนมที่ทุกคนยอดฮิตในอีสานใต้รวมถึงเราเรียกขนมโกรยหรือขนมส้มเกลี้ยงแต่เราไม่เรียกส้มเกลี้ยงเราจริงก็คือมะนาวนะคะเนี่ยกำลังร้อนๆเลยค่ะนะคะค่ะซึ่งเราก็พบได้ทั้งภาคใต้แล้วแต่คนจะเรียกนะคะแต่ก็คือว่าที่นี่ก็จะมีจุดเด่นนะคะขนม
เลยเนาะ นี่นะ ไม่ไม่มาอีกเหรอ
ผลมะนาวเนี่ยนะคะ โกรยของเราโกรยชมาเนี่ยเราก็ไม่ได้เรียกเรียกเป็นอ่าเขาเรียกส้มเราเรียกเป็น
ขนมโป๊
ขนมแบบ
ที่นี่อร่อย
อ่าผลมะนาวอ่ะคล้ายๆมันกลมๆเลยค่ะกระโม
กิน
ค่ะค่ะค่ะโอเคค่ะ
จะอร่อยแตกต่างจากตรงนู้นคนละอย่างกัน
ค่ะ ค่ะ ทีนี้ ในสิ่งที่ อ่า ในสิ่งที่เราจะบอกเขาเนี่ยต่อไปก็คือเราก็จะมีกิมมิคตรงนี้นะคะเออให้เขากับขนมอ่าได้ทานแล้วก็เป็นเบรกไปด้วยในตัวอย่างเงี้ยค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ เออคือนี่ทีเด็ดคือคือคงเนี้ยยังตรงเนี้ยยังคงลักษณะของของทอดมัน
ขายได้เยอะมาก
ค่ะเออ ส่วนเจ้านี้ก็จะโอเค
โรยขนม
ส้มตำของเด็ด
สีดำจะใช่ไส้มะพร้าวมั้งคะอันนี้ไส้ถั่วเหลือง
แจ่ว แล้วก็มีข้าวต้มหมูเนาะ
น้ำหมู จะอร่อยตรงนี้จะอร่อยกว่าตรง
ข้าวต้มหมูมีทุกวันไหม ข้าวมัดไอ้ข้าวต้มไม่มีเนาะ
ไม่ใช่ว่าอร่อยกว่าแล้วแต่คนชอบ
อ่าเฉพาะแล้วก็จะเป็นจุดสำคัญวันศาสตร์นะก็จะมีข้าวต้มหมูนะคะข้าวต้มมัดน่ะนะคะทำไส้หมูนะคะเขาอยู่ที่นี่ของสุรินทร์เนี่ยที่อื่นเขาจะเป็นแบบเอ่อข้าวต้มแบบเอ่อข้าวต้มมันมีมากกว่านี้เนื่องจากเป็นวันเด็กจริงๆก็จะมีน้ำมีแกงมีอะไรต่างๆเขาอยู่ที่นี่เราทานอาหารเช้าได้ที่นี่เลยทำไมเราถึงโปรโมทไอ้เรื่องตักบาตรตอนเช้าที่นี่แทนที่เราจะตักตอนนั้นคือเราต้องการโปรโมทให้ตลาดเนี่ยคือคักพอคนตักบาตรใช่ไหมสมาคมเราทำที่ตักบาตรแล้วก็
มันจะแบบ อันนู้นมันจะแน่นๆเนื้ออันนี้จะโปร่งๆอืม อืม ป้าแกทำอร่อยป้าติ๊ก อันนี้ถั่วเหลือง
ส่งทางนี้ไปตักบาตรได้เลยกับพระแล้วพระมาสองสายไง
พอไม่เอาอีกนะ
วัดพรมกับวัดจุมพล ออกมาเลย มารับน้ำเลยนะคะทุกคนนะคะ เออ เอาเลย เอาขวดเล็กก่อน ขวดเล็กค่ะ หนึ่งสองสาม สี่ห้า หก เจ็ด
สี่สิบค่ะ
ใครรับน้ำมาเลยนะคะ
ป้ามีถุงไหมคะ มีจ้า
พอแล้วน้ำนะคะ อ่าละค่ะอิ่มอกอิ่มใจแล้วก็เราก็จะไปต่อ
เอาน้ำแก
เราจะไปกินที่ไหนอันนี้น่ะพี่โอ๊ต กินบนรถเลยค่ะ สงสัยจะบนรถ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปต่อ
กินบนรถก็
วางไว้ อืมอันนั้นก่อนขวดเล็ก
สงสารวิทยากรอ่ะนะ
มา อืม
หมดเวลา
โอเค วันหลังเราก็เปลี่ยนเอาตะกร้าให้ลูกครัวถือทุกคน แล้วเราก็มาซื้อแล้วใส่ตะกร้าเล็ก อ่า เราก็ไม่ต้องใช้พลาสติก ก็จะเป็น บี ซี จี แล้วก็เก็บไว้ในรถในการเดินทางอ้าวถือตะกร้ามาทำอะไร ถือก็เออฮะฮะเออ
ไรตุ้ยอร่อยมากเลยครับ
เออฮะ เนี่ยปลานี่อร่อยมากเขาทอดอร่อยมากเลยทั้งครัว
ปลาน้อย
อืม โอเค ชูไปการกิน
เดี๋ยวถ้าขึ้นรถจะมีกะละแมให้ให้แบบผ่าเป็นแบบชิม
ไม่ค่ะบ๊อบ
จ้ะ
จะต้องมีตะกร้าทุกคนแล้วลงไปจับจ่ายเราไม่ต้องใช้หรือถุงผ้า
จ้ะ โอเค
เราจะไม่ใช้ผ้า